อย่าบอกฉันว่าเธอไม่รักอย่าบอกฉันว่าเธอไม่เขา อย่าบอกฉันว่าเธอไม่เหงา ไม่ต้องพูดอะไรเลยได้ไหม เอ้ยเอ้ยเอ้ย เอ้ยผมเขียนไม่เสร็จหาทุกๆคนให้เชื่อผมเทีย ความเหงาครอบงำจนผมหน้ามืดตามัวแบบเนี้ยแค่ความคิดถึงที่มันไม่ถึงมันติดตรงเนี้ยแล้วจะบอกเธอไปมันก็ติดที่ของก็ไม่ถึงสักทีละให้ทำไงอะ ทำไงอะไอ้ดอกมา what to do เพราะตอนที่เห็นคุณอยู่กับเขามันปวดยังไงไม่รู้ And I miss you baby คิดถึงเธอตลอดเวลาเป็นไปจะตื่นมาหรือหลับตาอยากให้เธอไปคุยเธอไปคุยกับเขาก่อนอยากให้เธอไปเจอเธอไปเจอกับเขาก่อนเธอจะทำอะไรก็ไปเจอกับเขาก่อนเธอและเธอจะมีไม่หนีไปไหนแน่นอนก็ไม่เธอเข้าใจเธอเป็นของเขาก่อนก็ไม่เคยสงสัยเธอน่ารักเขาก่อนรักที่เธอให้เขาคงเป็นรักแท้แน่นอนแต่ถ้าหากเธอเหงาเมื่อตอนเธอจะเข้านอนอยากให้เธอไปคุยเธอไปคุยกับเขาก่อนอยากให้เธอไปเจอเธอไปเจอกับเขาก่อนเธอจะทำอะไรก็ไปเจอกับเขาก่อนเธอและเธอต้องมีไม่หนีไปไหนแน่นอน อย่าบอกฉันว่าเธอไม่รักอย่าบอกฉันว่าเธอมีเขา อย่าบอกฉันว่าเธอไม่เหงา ไม่ต้องพูดอะไรเลยได้ไหม เธอไปคุยกับเขาก่อน ขอบคุณครับ
ชอบชอบ เอ้ยเอ้ย
โอ้โห
น้ากลับมา
ขอบใจนะที่เลือกพี่นะ
เดี๋ยวเดี๋ยวน้ากลับมานะ
ยังอีกเหรอ
กลับมาก่อนนะ
โอ้แล้ว
นี่
มีแว่นทำไมไม่ใส่
เอ้ย
โอเค
โอ้โห
ฮ่า
น้องชื่ออะไรครับ
สวัสดีครับผมชื่อน้องก้าวนะครับเด็กชายเกริกพลพชรัตน์ครับอยู่จังหวัดพัทลุงครับ
โอ้ย นี่นะ น้องก้าวเนี่ยนะฟังสำเนียงรู้เลยตอนแรกตั้งใจว่าน่าจะมาแถวแถวเชียงใหม่เชียงรายอุตรดิตถ์นะโอ้โหพัทลุงเลย
พี่ก้าวมีเสียงที่มีน้ำหนักดีมากๆ แล้วข้อได้เปรียบตรงนี้จะทำให้พัฒนาไปร้องเพลงได้หลายๆแบบมากๆเลย ดีมากเลยลูก
ขอบคุณครับ
พี่จะถามนิดนึงว่าเราชอบแบบ แต่งตัวแบบนี้ชอบแบบร้องเพลงที่ไม่เหมือนคนอื่นป่ะ
ชอบครับ
เป็นตัวของตัวเองป่ะ
ครับ
ต้องมาอยู่กับพี่แล้วล่ะ
อ้าวทำไมอ่ะคุยไปคุยมาแล้วมาตลบลงอย่างเงี้ย
ก็หนู เป็นตัวของตัวเองคือเขาร้องเพลง perfect เหมือนที่พี่รัดเกล้าบอกอยู่แล้วแต่หนูมีความรู้สึกว่าสิ่งที่หนูชอบในตัวมากสุดคือ inner เขาอะข้างในเขาเวลาเขาร้องเพลงวิธีจับไมค์ทุกอย่างมันดูมันมีดีไซน์ของเขาเองเพราะฉะนั้น คนนี้ขอหนูแล้วกันนะพี่
อีกหนึ่งคำ
ไม่ได้พี่คิดว่าพี่เก้าควรจะอยู่ทีมพี่
ก้าวต้องเข้าใจว่าคนที่มีจุดยืนเนี่ยยืนอยู่ตรงหน้านี้แล้ว
โอ้
พี่แน่จริงพี่ถอดเสื้อออกพี่ถอดเสื้อออกถอดกางเกงออก
ย อ้าวข้างในก็มีสุด
ตัวไหนก็ยังจุดอีก
ฮะเอาเดี๋ยวจะหาว่าอย่างงุ้นอย่างนี้นะ
เสื้อกั๊กยัง
บรูโน่
โอ้
จุดนะ
ยกมือมายกมือยกมือ
มีแบบติดสินบนกันด้วยหรอ
เอาใส่ เดี๋ยวนะนิดนึงโอเค
เออก็ดูดีนะเนี่ย <laughs> ชอบนะเนี่ยดูดี
นี่แหละ ใส่แล้วมีจุดยืน
แม่นมาก
บรูโน่ เธอจะต้องชื่อใหม่เป็นบรูโน่พี่จะออกอัลบั้มดินเหนียวให้ก่อน
เนี่ย งง
ถ้าอยู่กับพี่ติ๊กกันน้องจะเหนื่อย
โอ้อยู่กับพี่พูดภาษาเดียวกันอยากใส่อะไรเดี๋ยวพี่พาไปซื้อเลย
แต่อยู่กับพี่น้องจะได้พัฒนาการร้อง
ถ้าอยู่กับพี่สองคนประสาทเสียนะ
ใช่
ก็จะบ่นทั้งวันเลยวันก่อนนะปี
ไม่เสียหรอก
ไม่บ่นเลย
นู้น คนเข้าโรงพยาบาลเลย
ไม่เสียหรอก
ไม่มี
อ้าวเลือกหรือยัง
ครับ
เดี๋ยวถ้าไม่เลือกพี่มีเรื่อง ล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่นตามสบาย
ทั้งนั้นผมขอเลือก พี่ติครับ
ท่านได้รับเสื้อแจ็คเก็ตนั้นไป
โมโห ไม่ยอม
เฮ้ยได้แรงออกได้แรงออก
มี steal ไหมมี
ร้อยจากนู้น
steal ไหม
เดี๋ยว
มี steal ไหมมี steal
ไปนั่งนู้นเลยไปนั่งนู้นเลย ไปนั่งนู้นเลยแล้วก็ยกหมอนขึ้นยกหมอน เห็นอะไรไหม ชูหน่อยชูหน่อย
มีแต่ยาดมอ่ะ
ชูเลยเป็นของเราแล้ว
หลังหมอนนะยาดม
เย
เป็นของเราแล้ว
้
ดูไม่ค่อยเต็มใจ
น้องดูไม่ดีใจเลยอ่ะ
ตกลงนี่ดีใจหรือเสียใจเนี่ย
นั่นดิ
ดูไม่ค่อยเต็มใจ
เอ๊ ให้มันแข็งแรงหน่อยเย้
เย้